ไปครับ 3 2 1 go สามารถชาร์จ 10 ถึง 80% เนี่ยได้ภายใน 10.5 นาทีนะครับ พูดไม่หยุดเลย พูดไม่หยุดเลย มันเปิดเลยนะครับ เป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ
你要下车吗？
เจ๋งมากนะ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่เซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์ครับ แล้วตอนนี้อยู่ที่โชว์รูมของ Zeekr นะครับ วันนี้เราจะพามาดู Zeekr 7X นะครับ เป็นรถ SUV ไฟฟ้านะครับ ที่จะเอาไปโชว์ตัวที่งาน Motor Expo นะครับ แล้วก็เตรียมขายในไทยปีหน้านะครับ จะพาไปดูกันว่าตอนนี้รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพามาดูรอบคัน แล้วเดี๋ยวจะไปทดลองขับกันด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไงไปดูรอบคันกันครับ นี่คือ Zeekr 7X นะครับ เป็นรถ C-SUV นะครับที่มีขนาดไม่เล็กนะ เป็นขนาดกลางนะครับ มีระยะฐานล้อถึง 2,900 กว่ามิลลิเมตรเลยนะครับ แล้วก็มีความยาวถึง 4.8 เมตรนะครับ Zeekr 7X เนี่ยสร้างขึ้นบนสถาปัตยกรรม 800 โวลต์นะครับ มีแบตเตอรี่ให้เลือกทั้งหมด 2 แบบก็คือแบบ 75 กิโลวัตต์ แล้วก็แบบ 100 กิโลวัตต์นะครับ ระยะทำการเนี่ยทำได้ตั้งแต่ 605 กิโลเมตร จนถึง 780 กิโลเมตรนะครับ ตามมาตรฐาน CLTC นะครับ สามารถชาร์จ 10 ถึง 80% เนี่ยได้ภายใน 10.5 นาทีนะครับ แล้วก็มีอัตราเร่ง0ถึง100เนี่ยภายใน 3.8 วินาทีที่ตัวที่เป็น Dual Motor นะ ในรุ่น Performance นะครับ ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นจอนะครับ จะเป็นจอ LED นะครับ สามารถคัสตอมได้ว่าจะให้เป็นคำอะไรบ้างนะครับ หรือเป็นรูปแบบอะไรเราสามารถทำตรงนี้ได้เลย นี่เครื่องแม็กของเขานะ แล้วข้างหน้าดูเบรกซะก่อน เบรกเบลเลอร์เลย เบรกใหญ่มากนะครับ โอ้โห เบรกใหญ่มากเลยนะครับ ประตูข้างๆเนี่ยก็เป็นประตูแบบไฟฟ้านะครับ พาไปดูนะครับ ประตูไฟฟ้า กดปุ่มปุ๊บ มันจะปิดเองเลยครับ เป็นไฟฟ้านะครับ ข้างหลังเหมือนกันนะครับ ข้างหลังกดเปิด มันเปิดเลยนะครับ เป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ
你要下车吗？
เจ๋งมากนะ ด้านท้ายครับ ด้านท้ายจะเป็น LED light bar ครับ ยาวเลยนะครับ ยาวตลอดแนวนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นแล้วก็มีไฟเบรกด้วยสามอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้เป็นโลโก้ Zeekr นะครับ เป็น Zeekr ที่เป็นไฟนะ ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นสติกเกอร์ด้วยซ้ำจริงๆมันเป็นไฟนะครับ ฝังในกระจกนี่เลยนะครับ เรามาดูฝั่งคนขับกันบ้างนี่เลย เรามาดูด้านในกันบ้างครับนะครับ พาไปดูด้านในกันบ้างนะครับ นี่คือตำแหน่งของคนขับนะครับ คนขับในเมืองจีนขับซ้ายนะ เราขึ้นฝั่งซ้ายนะครับเดี๋ยวปิดประตูก่อน ไฟฟ้า 100% นะครับ นี่เลยเข้ามาข้างใน
哇，我的宝贝，终于让我在 zeekr 上海中心。
พูดไม่หยุดเลย เข้ามาน้องก็ทักเลยนะครับ นี่คือภายในของ Zeekr 7X นะครับ นี่คือรถ C-SUV นะ ข้างในจะมีความ บอกว่าไงดีโอโถงอยู่นะครับ ตรงนี้มีพื้นที่ที่เรานั่งได้อย่างสบายๆนะครับพวงมาลัยก็เป็นทรงคล้ายๆกันหมดเลยนะ ดูสิ มีตัดบนตัดล่างเหมือนกันข้างหลังก็มีจอมาตรวัดนะครับ แล้วก็จอกลางขนาดใหญ่นะครับ ตรงนี้ใหญ่มากหน้าจอขนาดใหญ่มากนะครับ ตรงนี้ก็มีปุ่ม Physical นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ ปุ่ม Play นะครับ เปิดปิดฝาท้ายนะ แล้วก็ในนี้ครับก็จะมี โหมด ของรถให้เลือกใช้ โหมดแคมป์นอนได้ครับ โหมดสำหรับ นี่อันนี้จะเป็นของเด็กนะ มีการเตือนเรื่องอุณหภูมิครับ เรื่องการพัดลม เรื่องกระจกแน่นอนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ยกเลิกก่อนไม่เอาไม่เอา ตัวรถเองนะครับ ด้วย UI ของเขานะครับ จะคล้ายๆกันในหลายรุ่นนะครับ ก็คือสามารถที่จะปรับ นี่เปิดฝาโปรงหน้าได้นะครับ มีพับกระจกได้จากตรงนี้นะครับ มีปรับซันรูฟนะครับ ปรับม่านซันรูฟเปิดฝาท้ายนะครับ ปรับจอมองข้างนะครับ แม้กระทั่งเปิดช่องชาร์จก็สามารถปรับได้จาก สามารถเลือกได้จากตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยต้องบอกว่า มันนวดอยู่ด้วยนะครับ นี่คือเป็นเบาะนวดนะครับ ปรับให้มันนวดได้นะครับ มีปรับHUD นะครับ ปรับ หน้าจอ HUD ได้นะครับ แล้วตรงนี้ก็มี
在呢。
น้อง AI
伊玛不理解。
ที่คุยกับเราได้นะครับ ซึ่งเราคุยกับเขาไม่รู้เรื่องครับ เขาพูดจีนกับเรานะครับ แล้วก็มีนี่อันนี้ปรับเบาะฝั่งคนนั่งนะ นี่ฝั่งคนขับนะครับ ฝั่งคนขับ โอ้ ปรับได้เยอะแล้วเนี่ย ตรงกลางเนี่ยจะมีช่องชาร์จ wireless 2 อันเลยนะ สามารถใช้ wireless ได้ทั้งสองเครื่องนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มีช่องวางแก้วนะครับ ซึ่งนี่กดได้นะครับ นี่เลย แล้วก็มีคอนโซลกลางขนาดใหญ่นะครับ ลึกมาก วางของได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็ไปดูไฟด้านบนกันบ้างนะครับ ไฟด้านบนเนี่ยดูดีไซน์เขาสิ ไฟด้านบนเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆครับ ซึ่งแปลกตาดีไม่ค่อยเห็นใครทำประมาณนี้ นะครับ แล้วก็อันนี้ปรับม่านบังแดดของหลังคาซันรูฟนะ นี่ปุ่มฉุกเฉินนะครับ SOS นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันบ้างครับ นี่ ด้านหลังครับเป็น ต้องบอกว่ามีจุดที่น่าสนใจมากเรื่องหนึ่งก็คือ หนึ่งเลย มีจอกลางนะครับ จอตรงกลางนี้ที่เราสามารถที่จะปรับเบาะได้ ปรับอุณหภูมิแอร์ได้นะครับ ปรับเรื่องของมัลติมีเดียได้นะครับ แล้วก็มีตรงนี้ครับ ตรงนี้จะมีโต๊ะนะครับ โต๊ะวางของ วางของกิน วาง แท็บเล็ต วางโน้ตบุ๊กนะครับ วางแก้วน้ำได้ทำงานได้ แล้วก็ตรงนี้มีจอด้วย นี่มันจะเลื่อนออกมาหาเรา แบบนี้ครับ แล้วก็มีจอด้านหลังนะครับสำหรับตรงข้ามกับคนขับเนาะตรงข้ามคนขับตรงนี้นะครับ มีฝั่งเดียวนะ จอมีฝั่งเดียวนะครับ เรื่องเราก็สามารถปรับ ระบบมัลติมีเดียความบันเทิงได้นะครับ ตรงนี้ นี่มี iQIYI นี่ iQIYI ดู iQIYI ได้อยู่จีนดีจริงๆเลย มี Bilibili ความบันเทิงของเขาเนี่ยต้องบอกว่า เต็มที่จริงๆนะครับ มีการ์ตูนให้ดูด้วยนะครับ ก็ใครมีเด็กๆก็น่าจะ happy กันนะ ซึ่งถ้าเกิดอันนี้เอาไปขายบ้านเราเนี่ย ต้องลุ้นว่าเขาจะใส่อะไรมาบ้าง สเปคจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ขอให้ตัว performance เนี่ยตัวท็อปสุดอันนี้เข้ามานะครับ นี่น่าสนใจมาก และนี่ก็คือพื้นที่โดยสารด้านหลังของ Zeekr 7X นะครับ ต้องบอกว่าเห็นไหมฮะว่า headroom เหลืออยู่พอใช้ได้นะครับ เหลืออยู่ประมาณนึงเลยนะครับ ผมสูง 180 นะ ยังเหลือพื้นที่อยู่นะครับ แล้วก็ legroom เนี่ยก็ยังเหลืออยู่นะครับ อยู่ตรงนี้เห็นไหมพื้นที่เยอะเลยนะครับ ข้างหน้าเนี่ยคือปรับเบาะแบบนั่งแบบปกตินะ ตรงนี้ก็มีจอกลางนะครับ แล้วก็มีจอตรงนี้ครับ อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับ มีโต๊ะแล้วก็มีจอตรงนี้นะครับ นี่คือ ภายในของ Zeekr 7X รุ่นนี้นะครับ นี่คือรุ่น Performance นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าการขับขี่ของ Zeekr 7X จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปดูกันครับ Zeekr 7X นะครับ คันนี้เป็น รถ SUV เนาะ เป็นรถ SUV ที่คาดว่าน่าจะเข้าไปขายในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ วันนี้เรามาดูรอบคัน มาดูคันจริงที่จีนแล้วเนี่ย ไปดูกันว่ายังไงบ้างครับทดลองขับนะครับ โอ้นี่ขนาดมอเตอร์เดี่ยวนะครับ คันนี้ 422 แรงม้านะครับ นี่ขนาด 422 แรงม้านะ มันยังไปได้ขนาดนี้นะผมว่าไม่ธรรมดานะครับ มอเตอร์เดี่ยวนะครับ งั้น0ถึง100ไปครับ 3 2 1 go ฮึบ ฮึบ โอเค ใช้ได้ใช้ได้นะครับ0ถึง100ด้วยความที่เป็นมอเตอร์เดี่ยวนะ มันก็ไม่ได้แรงที่จ๊าดเหมือนกับ dual motor นะครับ ถือว่าโอเคเลย สำหรับการวิ่งในสนามเนี่ยต้องบอกว่า มันก็เป็นรถที่โอเคนะครับ เพราะว่าด้วยความที่เป็นรถ SUV แล้วมันไม่ใช่รถซีดานนะ มันคงจะขับแล้วนิ่งเหมือนซีดานเป็นไปไม่ได้นะครับ ถามว่าสมรรถนะเท่าที่ลองเนี่ยโอเคเลย โอเคเลยครับ ทีเนี้ยเหลือต้องลองมีโอกาสถ้ามีโอกาสนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเขาเข้าไปในประเทศไทยเนี่ย ต้องไปทดลองขับ บนถนนดูด้วยนะครับว่าถนนบ้านเราเนี่ย ขับแล้ว เป็นยังไงบ้าง นะครับ นี่ครับสนามนั่นขับสนุกแหละนะครับ ขับใช้ได้นะครับ เพราะว่าด้วยความที่สนามเขาทำมาเนาะเซตสนามไปแล้วนะครับ แต่พอจะมาขับในบ้านเราเนี่ย มันก็น่าสนใจเนาะโอเคเดี๋ยวไปต่อข้างล่างดีกว่า เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากเห็นการขับขี่ของ Zeekr 7X แล้วต้องบอกว่าเป็นรถที่ผมว่าก็ขับใช้ได้เลยนะครับ เป็นการขับขี่ในสนามนะได้ลอง performance แบบเต็มๆนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราเอาไปขับในเมืองไทยจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราต้องรอรีวิวในประเทศไทยอีกหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งรถคันนี้นะครับ Zeekr 7X จะเอาไปโชว์ที่งาน Motor Expo เร็วๆนี้นะครับปลายปีนี้นะครับ แล้วก็ปีหน้าจะเข้าไปขายในไทยด้วยนะ ยังไงต้องติดตามว่าราคานะครับ ราคาในจีนตอนนี้คือเริ่มต้นที่1,90,000กว่าบาทนะครับจนถึงประมาณเกือบๆ1,300,000 บาท ขายในไทยราคาจะเป็นยังไง แล้วสเปคจะเป็นยังไง ตัว performance ตัวนี้ จะได้เข้าไปขายไหม ต้องลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ จะพาไปดูรถรุ่นไหน ต้องติดตามชมกันนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Autoinfo Online ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ